Con los terroristas.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายโจทย์บทที่สิบนะครับ บทที่ สิบจุดห้า เรื่องน้ำหนักเยื้องศูนย์หรือว่าระยะเยื้องศูนย์ อ่าเราก็จะมาลองทำโจทย์กันเลยนะครับ <coughs> คือจากโจทย์นี้ครับเขากำหนดให้แรง P นะครับ แรงตามแนวแกนนะครับ กระทำกระทำ กับเสา เอ บี ซึ่งมี เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เขากำหนดแรง แรงที่กระทำต่อเสาเนี่ยครับ แรง P นะครับ เท่ากับ เก้าสิบ กิโลนิวตัน ปุ๊บ แล้วจากโจทย์เขาก็บอกว่า ระยะโก่งในแนวระนาบของจุดกึ่งกลางนะครับ ของเสาครับ ที่จุด C ครับ ที่จุด C มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายงัดแล้วทำไงไอ้สัส
จุด C เนี่ยครับไม่ใช่ค่า C นะครับ ศูนย์จุดแปด นี้ไม่ใช่ค่า C แต่ว่าเป็นค่าระยะโก่งของคาน ของเสาเนี่ยครับ เมื่อเมื่อแรง P ครับ กระทำเข้าไปเสาเกิดการ โก่งตัว จุด C ย้ายย้ายที่ครับ ระยะจากจุดเนี้ยไปถึงอีกจุดที่ ย้ายที่ไปครับ มันจะเป็นค่า y ค่า y ตามแนวแกน y y max เราจะไปให้เป็น y max เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่ากับ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร แล้วเขาก็บอกว่า เขาให้ค่ายังโมดูลัสเท่ากับ สองร้อย กิกะพาสคาล จงหา ระยะเยื้องศูนย์ของ โหลดตัวนี้ครับ แล้วข้อ B เขาก็บอกว่าให้หา maximum stress คือความเครียดสูงสุด ของเสา เราก็จะ มาเริ่มทำข้อ A กันก่อนเลยนะครับ คือเรารู้อะไรเราก็เขียนให้หมดเลยครับ จากโจทย์มีค่า L ค่า P ค่า D ค่า E ค่า Y max อะไรเงี้ยครับ ข้อ A นะครับ ข้อ A เขาถามว่า เขาให้หาค่า E ค่า E นี้ ค่า E ตัวเนี้ยเราจะหาจาก สมการนี้ครับ y max เท่ากับ E คูณกับ sec pi ส่วนสอง square root p ส่วน p critical ครับ ลบด้วยหนึ่ง อันนี้ครับ โจทย์จด จะสูตรเนี้ยครับ มาจากในหนังสือบทที่ สิบจุดห้า ครับ แล้วก็ ค่า y เรารู้แล้วจากโจทย์กำหนดให้เป็น ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ค่า p เราก็รู้แล้ว ค่า e เรายังไม่รู้ต้องหา แล้วก็ p critical เรายังไม่รู้ครับ เราก็ต้องมาหา p critical หาได้จาก พายกำลังสองคูณกับยังโมดูลัสคูณกับ moment of inertia หารด้วย L ระยะ ความยาวของเสา นี่ครับ ยกกำลังสองด้วยนะฮะ ต่อไป เราก็จะมาดูว่าอันไหนมีแล้ว อันนี้ต้องหา ตัว e ค่ายังโมดูลัสโจทย์กำหนดมาให้แล้วครับ เป็น สองร้อย จิกะปะคาเนี่ยครับ แล้วก็ ค่า L ก็รู้แล้ว L คือระยะ ความยาวของเสา ส่วนค่า I ตัวนี้ครับ เรายังไม่รู้ เราก็ต้องมาหา I I ตัวนี้นะครับ จะเท่ากับ พายส่วนสี่คูณกับ r กำลังสี่ครับ r r กำลังสี่นะครับ r ตัวนี้ก็คือค่า c ค่า c ก็คือ จุดกึ่งกลางของเสานะครับ r ก็คือ c c c หาได้จาก จุดกึ่งกลางเสาครับหนึ่งส่วนสองคูณกับ d ครับ เนื่องจากเสาเป็น ทรงกระบอกครับ เอ่อ ไอตัวเนี้ยครับ ค่า moment of inertia ครับ เรารู้สูตรนี้ได้ยังไง สูตรนี้เรา เราจะเปิดจากตาราง ด้านหลังของหนังสือ หนังสือเรียนนะครับ เอ่อ เมื่อเรารู้สูตรกันแล้วนะฮะ เราก็จะมาดู ทีละตัว เราจะมาหาค่าทีละตัวเลยนะครับ คือเราจะหาค่า c เพื่อที่จะหาค่า i แล้วก็พอเราได้ค่า i ปุ๊บ เราก็จะมาแทนค่านี้ หา p critical แล้วเราก็เอา p critical มาแทนค่า ในนี้ครับ ในสมการนี้ แล้วเราก็จะได้ ค่า e ออกมา โอเค เราจะมาหาค่า c กันก่อนนะครับ จากข้อ A นะครับ c เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ d ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง d เป็น สามสิบหกมิลลิเมตรครับ ผมจะแปลงหน่วยจากมิลลิเมตรเป็นเมตรให้หมดนะฮะ เพื่อที่ง่ายต่อการคำนวณ แล้วก็ หนึ่งส่วนสองคูณ ศูนย์จุดสามหก นะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด เราได้ค่า c ออกมาปุ๊บ เอามาหาค่า i ค่า i ก็ได้พายส่วนสี่คูณ c กำลังสี่นะครับ อันนี้เราก็จะได้พายส่วนสี่คูณกับ ค่า c ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ทั้งหมดยกกำลังสี่เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ จะได้ แปดจุดสองสี่สี่แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด ค่า I นี้ครับ moment of inertia มีหน่วยเป็น เมตรกำลังสี่ ต่อไปเราก็จะมาหา เรารู้ค่า I ปุ๊บ เราก็จะมาหา P critical P critical คือจุดวิกฤต แรงแรงวิกฤตของเสาครับ อันนี้เราจะหาได้จาก แทนค่า ค่า C ค่าค่า I นะฮะ แล้วก็ค่า L อันนี้ก็จะได้พายกำลังสองคูณกับค่า e ก็คือ สองร้อย กิกะปาคารก็เป็น สองร้อย กิกะเป็น สิบ ยกกำลังลบ สิบ ยกกำลังเก้านะครับ คูณกับค่า i ค่า i ก็คือ แปดจุดสองสี่สี่แปด คูณ คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด ครับ หารด้วย L ค่า L L ก็คือ L ก็คือ นี่ครับ ระยะของเสา มีค่าเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แปลงเป็นเมตรก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ยกกำลังสอง ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง ต่อไปเราเราได้ค่า p นะครับ ค่า p ค่า p ลืมลืม ค่า p เท่ากับ ค่า p เท่ากับนะครับ p critical เท่ากับ สองแปดเก้าจุดสามสองห้า คูณสิบยกกำลังสาม ค่า p มีหน่วยเป็นนิวตัน เรารู้อันนี้แล้วครับ เราก็จะมาหาอัตราส่วนของ p ส่วนด้วย p critical p เรารู้แล้ว p เราก็เป็น เก้าสิบ จากโจทย์นะครับ โจทย์กำหนดมาให้ เก้าสิบ คูณ สิบ ยกกำลังสาม หน่วยหารด้วย สองแปดเก้าจุดสามสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม ครับ เราก็จะได้เท่ากับกดเครื่องคิดเลขออกมาครับ หารอะไรตัดกันลงตัว ก็จะได้ ศูนย์จุดสามหนึ่งหนึ่ง กว่านะครับ ประมาณนี้ฮะ ต่อไปเรารู้ค่า p critical แล้ว เรารู้ค่า c ค่า i ค่า p แล้วจากสมการข้างต้นนะฮะ เราก็จะเอามาแทนค่า เพื่อที่จะหาค่า e จากสมการ y max นี่ครับ สมการนี้ y max เท่ากับ e คูณ sec pi ส่วนสองคูณกับ square root pi ส่วน p P ส่วน P critical ครับ ลบด้วยหนึ่งอ่ะ เอามาแทนค่าเลยครับ y max y max เรารู้จักโจทย์เป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด y max เท่ากับ เอ่อ ศูนย์จุดแปด เอ้ย ศูนย์จุดแปด ไม่ใช่ครับผิดผิด คูณกับ e คูณกับ sec sec พายส่วนสองคูณกับ square root อันนี้เป็นอัตราส่วนมาแล้วครับ เราหามาแล้วก็เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลบด้วยหนึ่งอ่าพอเราได้มาแล้วเราก็กดขึ้นเครื่องคิดเลขตัวนี้ก็จะได้ออกมาว่า ค่า e ครับ ย้ายข้างนะครับ ศูนย์จุดแปด หารด้วย ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกสองสอง หารด้วย ศูนย์จุดห้าหกสองสอง นะครับ เราได้ตัวนี้ออกมาเสร็จแล้วกดเครื่องคิดเลข เราก็จะได้คำตอบนะครับคำตอบของอันนี้อันนี้ y y max นี่เป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่สอง มิลลิเมตร โอเคครับ ได้คำตอบของข้อ A ต่อไปเราก็จะมาทำข้อ B ข้อ B กันนะครับ ข้อ B เราจะมา derive สูตรกันก่อนนะครับ B เขาถามหา หาค่า maximum stress stress max ก็คือค่าความเครียดสูงสุด อ่า ค่าความเครียดสูงสุด จากหนังสือครับ เราจะมีสมการหาค่านี้คือสมการ sigma เอ่อ stress max เท่ากับ แรงส่วนด้วยพื้นที่ครับ P ส่วน A บวกด้วย moment max คูณกับ C C คืออะไรกึ่งกลางเสาครับ จุดกึ่งกลางของเสา อ่า หารด้วย moment of inertia คือค่า P เรารู้แล้ว ค่า A เราไม่รู้ ค่า A นี้เราสามารถหาได้จาก หาได้จากสูตรทั่วไปฮะ A เท่ากับ pi r กำลังสอง r ในที่นี้ก็คือค่า c ก็เป็น c กำลังสองเท่ากับ pi c กำลังสอง อ่า ต่อไปเราก็จะมาดูค่า max ค่าค่า moment max moment max เราก็ไม่รู้ก็ต้องมาหาค่าปุ๊บ นี่นะฮะ moment max เท่ากับ P คูณกับ E บวก Y max สูตรในนี้มีมีอยู่ในหนังสือแล้วนะครับ แล้วก็ค่า C เรารู้แล้ว ค่า I เราก็รู้แล้ว จากข้อข้อ A ข้อ A เนี่ยฮะค่า C เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ค่า I ก็เป็นนะครับ แปดจุดสี่สี่ แปดจุดสองสี่สี่แปด คูณสิบยกกำลังลบแปดนะฮะ อ่า เราก็จะมาเขียนให้มันสละสลวยนิดนึง ขั้นตอนแรกเราจะมาหาค่าโมเมนต์ โมเมนต์ หาโมเมนต์ max เท่ากับ P คูณกับ E บวก Y max Y max เป็น ศูนย์จุดแปด อ่า ค่า P ค่า P เรารู้แล้ว เก้าสิบ คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับ มาจากโจทย์นี้ฮะ แล้วก็ คูณกับ E E เราหาได้จากค่าข้อ A ก็เป็น สี่จุด หนึ่งจุดสี่สอง มิลลิเมตร หนึ่งจุดสี่สอง หนึ่งจุดสี่สอง มิลลิเมตร คูณสิบ ยกกำลังลบสามนะฮะ เราก็จะมาบวกกับ y max y max มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ก็แปลงเป็นเมตรก็เป็น ศูนย์จุดแปด คูณสิบ ยกกำลังลบสามเหมือนกันครับ อ่า เราก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ อ่า หนึ่งเก้าเก้าจุดแปด โมเมนต์มีหน่วยเป็นนิวตันคูณกับระยะฮะ นิวตันคูณเมตร โอเค เราได้โมเมนต์ max แล้วฮะ ต่อไปที่ขาดก็คือต้องหาค่า หาค่า A A คือพื้นที่นะฮะ พื้นที่ พื้นที่เท่ากับ พาย c กำลังสอง เมื่อกี้เรากำหนดเปลี่ยน r เป็น c โอเค พาย c c เราหาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด เมตร เราก็จะได้ค่า c เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ยกกำลังสอง กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ค่า i เราก็จะเป็น หนึ่ง จุด ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ค่า A เป็นพื้นที่ พื้นที่มีหน่วยเป็นเมตรกำลังสอง โอเคครับ เราก็จะมาแทน ในสูตร เราจะมาแทนในสูตร ซิก เอ่อ stress max เท่ากับ P ส่วน A บวก moment max คูณกับ C หารด้วย I เราก็จะได้เท่ากับ ค่า P เป็น เก้าสิบ คูณ สิบ ยกกำลัง สาม หารด้วย พื้นที่นี้ครับ พื้นที่เราหามาแล้วเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า คูณ สิบ เอ่อ ยกกำลังลบสาม นะครับ อ่า เราได้ตัวนี้แล้ว เราก็จะมาบวกกับ โมเมนต์ โมเมนต์ max โมเมนต์ max ได้ ได้จากตัวนี้ครับ โมเมนต์ max ได้จากข้างบนก็เป็น หนึ่งเก้าเก้าจุดแปด คูณกับ คูณกับ ค่า C ค่า C ก็คือ นี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด หารด้วยนะครับ ค่า I ค่า I เราก็ มาจากข้างบนนะครับ ที่เราหาไว้จากข้อ A ทั้งหมดเลยครับ เป็น แปดจุดสองสี่สี่แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด ไม่ เอ่อ เราคิดออกมา คำนวณออกมานะครับ กดเครื่องคิดเลขอะไรออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ค่าออกมา เป็นคำตอบ stress stress max เท่ากับ ใครใครดูไม่ทัน มาจากอันนี้ครับ stress max เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ stress max เท่ากับ หนึ่งสามสองจุด ศูนย์สามเจ็ดห้า มีหน่วย หน่วยเป็น ปาสคาลนะครับ แต่ในที่นี้มันเยอะผมก็ ใช้เป็นเมกะเอาโอเคครับ ในที่นี้ผมก็จะขอจบ เพียงเท่านี้ครับ หากมีอะไรผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องอะไรไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ